พร้อมยัง
อ๋อ
โอ้มี
พร้อม
เฮ้ยมาพี่ไม่เหลือซากแหม
ยับนะ
มามาไม่มาได้ไง
โอ้ยมาตีมากินไก่แม่งเกาจะแดก
<laughs> ใช่เดี๋ยว
ตามผมนะพุกตามผมนะ
ได้ได้
โอเคครับ
ผมจำไม่ได้แล้วเล่นยังไงวะ
ฮิวเลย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 
ฮึบ
โอ้ยช่างละกำเลย หนึ่งอยู่ในโอเคผมลืมชวนหนึ่งเลยหนึ่งมานี่ดีกว่า ตัวเดียวก็พอไม่เป็นไรไม่ต้องเอาดอกหรอกมามามาทันทันทันผมรอชวนอยู่ หนึ่งออกตี้เลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งออกตี้เลยทันไหมนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ต้องออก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 ไม่ทันละไม่ทันละไปครับไปครับบวกเลย
ผมขาดอะไรไหมเนี่ย
ไปขอปั้นก่อน ขอปั้นก่อนละกันนะ
เฮียอันนี้ไม่ติดด้วยสัตว์เลย
ชิว เมื่อกี้มีคนบัฟให้หนึ่งยังครับ
มีแล้วมีแล้ว
โอเคครับ
ไอ้ย
ไรอ่ะพี่หนึ่งขาดอะไรไหม
รับอะไร ไม่เป็นไรผมถึกอยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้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 
ไม่ไม่รู้ซ่าก็เป็นแม่ทัพว่ะ
เฮ้ยตัวตึงตัวตึง
ไม่รู้ซ่าเป็นแม่ทัพว่ะ เฮ้ยเขามากินไก่แล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแชมป์มามามัน
ไล่
อยู่ไหน
มากินไก่อยู่บ้าน
เอ้าเข้าบ้านเราอีกแล้วเหรอเอ้า
เอ้ย
เออกินไก่แล้ว
โถ ไปแล้ว
วะ
ไม่ทันถึง
ยังไม่ถึงไหนเลย
ใช่
ไม่
มามา
ทำไมทำไมเบิร์ดมันเอาเรื่องจังวะทำไมเบิร์ดมันเอาเรื่องจังวะ
เบิร์ดโคตรเอาเรื่องวันนี้เบิร์ดตึงเกิน
เขาล้มเขาล้มปุ๊บพับเลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ย
เบิร์ดตึงจัดวันเนี้ย
เติงเติงให้เขา เฮ้ยกู ไปหาไก่
มาแล้วมาแล้ว
เรียบ
กิน
มาแล้ว
เรียบร้อย
โดนล็อกโดนล็อกมา
ปับปับปับ
เลยได้กินไก่อยู่ได้กินไก่อยู่
ตามชื่อเลยครับตามชื่อ
ไปหาไก่กินอยู่
ตามชื่อเลย
เย้กินไก่
เรียบร้อย
ไอ้พวกแลไปไหนเนาะ
เฮ้ยเบิร์ดเอาเรื่องจัด
อ๋ออยู่ในบ้าน
จัด
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
อีกแล้ว
<laughs>
พิษไม่ต้องใช้จังหวะนี้ ปับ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  เรียบร้อย
ขอปั้นหน่อย
ยังไม่ค่อยชินมือเลยครับ
อันนี้มีพูดด้วยว่ะ
เอ้ยทำไมธนูมันโหดขึ้นวะเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่ามันตีแรงขึ้นมากเลย
โอ้ไม้ตีแรงกันนะเนี่ย
ลวงแล้ว
หนึ่งหนึ่งเอากูลงค่อยมานั่ง ทำไมนักเลงกันจังเลย
<laughs> เอ้ยผมเห็นลงกันบานเลยแล้วไม่อ๋อ น่าจะหลุด
ออก
ออกไปเนาะ
รัก รักแล้วออกไปแล้ว เอาจริงอ่ะเขาไม่ได้กลัวเบิร์ดหรอกเขาไม่ได้กลัวผมหรอกเขาไม่ได้กลัวเฮงหรอกเขากลัวก๊อตอะหมอก๊อตเนี่ยตัวเนี้ย ด้วงอะ
<laughs>
ดูดิใส่ชุดทหารนะยุคนี้
เอาเรื่อย
ผมผมมีผมมีคลิปนะพี่หมอท้าหมอแม่ทัพท้ากลางลานอะ
<laughs>
พี่พี่พัดพี่พัดไม่อยู่เนาะเออเดี๋ยวมีผมพี่ก๊อตอะ
ครับ
กลางลาน
นะครับหนึ่งหนึ่ง
ขอเชิญกลางลานหนึ่งหนึ่งหน่อยครับ
เอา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 มันให้ร่วงเอาไม่ต้องไม่ให้มันร่วงเอามันร่วงเอามันร่วง
อยู่กันนะ
<laughs> เอ้าผมติดอะไรนะ
การอยู่ไหนกันบ้านเราเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอุ้ย
อืมอืม
เยี่ยมันส่วนผมอะ พวกคุณยิงว่าวจะมันส่วนผมเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้
มันรุ่งนะ โอ้ยมันส่วนผมว่า
มีปลา
เกลียดอะไรกันปานนั้น
<laughs>
โอ้โห วูดูคอมพิวเตอร์ร้านอยู่บางเขนวะ เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ โคตรเกลียด
เพื่อเพื่อจะรู้จักพูดกันง่าย
มันคืออะไร คอมพิวเตอร์เหรอ
ผมจะรู้จักคนทั่วไปไม่ได้เลยล่ะ
เอาลูกแล้วโอ้โห
เอ้ยเอามัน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 ตั้งตั้งปานใส่มัน
ใช่ใช่ใช่เอามันเอามันใครเอาไม่มันออกจากแก๊งเราไป เอามันเอามัน เมื่อวานสงสารเด็กลาวมากเลยอะ เขาคน
นี่นี่อธิบายมันเลยอธิบายมันเลยอธิบายมันเลย
อืม คา
จำ
คาวง
เอา เลยได้ครับเพราะว่าตัวเดียวอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยแชมป์ติดท้ายรูปนะแชมป์ติดท้ายรูปเลย
อืมคาวง
ไอ้วงไอ้วง
ขอคาวงทีเออเอาถ่ายรูปหน่อย
โคตรเกลียด แบบนี้ เขาบอก แบบไหน
หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน หัวร้อน
แล้วเสียงนี่อย่างได้เสียงพี่ก๊อตเนี่ย
หัวร้อน เฮ้ยอยู่นี่เหรออยู่นี่หรือ มานี้
ไม่เหลือซากนี่
เดี๋ยวเองเดี๋ยวมึงเองเดี๋ยวมึงเองเดี๋ยวเอง
ใครพอจะซาก
อื้อ เขาส่วนผมว่าเฮ้ย มันแค้นที่อะไรกูโดน
อยู่ไหนกันแล้วพี่
เนี่ยอยู่ข้างหน้า
มามามา
เรียบร้อย หมอเลยครับเพลงหมอเลย อยู่ตรงกลางลานนั่นแหละ แล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
รวมแล้วปับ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 
มา
ปับปับปับ
ขอรวมด้วย
ปับ ปับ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 
โอ้โห สนุกจริงๆวันนี้ แทบไม่ได้เดินเลยอะดูยังไม่ถึงบ้านเลย
บึ๊บ เรียบร้อย
มารวมโหรวมแล้ว
ทำไมวันรอเรนมาไม่มีคนเลยวะ
นะ อย่าอย่าอย่าโยงอย่าโยงมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกัน
เกียว มันเกี่ยวมาทีไรไม่มีคนทุกที
ทำไมทำไมมารรู้ว่าว่ารอเรนมา
<laughs>
โคตรไม่เกี่ยวเลยอย่าโยงเพื่อนเพื่อน พิดเลยพิดเลยอุ้ยแก้แล้วโคตรแก้ เรียบร้อย อุ้ยสปินแล้ว
โอ้ยมันไปข้างหลังได้
เรียบร้อย บุ๊บผมรวมใส่แล้วปับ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  อุ้ยหลบกระจาย ปับปับปับ พิดเลยพิดเลย อุ้ย โดนด้วยนะ
มึงคงก็รู้ว่ามึงใครอะใช่ไหม
อะไรนะครับ
มึงคงก็รู้ว่ามึงใครนะ
ใช่ใช่คนเดียวกันไหมไม่เหลือซากใช่ไรเหลือซากแล้วผม
ไม่นะ
ใช่
ผมว่าคนละคนหรือเปล่า
ไม่เหลือค่าคือ
ไอ้ตัวนั้นปากแซ่บกว่านี้อีก
โอ้ย
อุ้ย แต่สุสานเขาบวกสิบสี่นะเกาะเนี่ยเอาเรื่อง
เขาบอกเขาขายไปแล้วนะเขาบอกว่าเขาเข้าป่าแล้วนะ
เรียบ เออใช่อันนี้ผมก็เห็นผมก็ผมก็เห็นเขาเลิกเล่นไปแล้วผมก็เลยผมก็เลยถามเนี่ยว่าใช่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ไงแต่ชื่อมันคุ้น
เออไม่เขาเขาขายมั้ง
ชื่อเหมือนเขาจริงๆมันซากๆเหมือนกัน เรียบร้อย โคตรเกรียนอ่ะ โคตรเกรียนอ่ะ หนึ่งก็ยังเกรียนอ่ะเล่นสเต็ปโคตรดีเลยหมัด เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เอาพุ่งด้วย
แล้ว แล้วเหรอ
มีพุ่งด้วย
เรียบร้อยเลย ปับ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  เรียบร้อยเลย
เหมือนรังแกหมาว่ะ
เฮ้ยในวงก็ได้ปะเฮ้ยแต่อ่ะได้ปะอุ้ยไม่เข้าเลยว่ะตีธรรมดาดีกว่าเพราะ skill รวมไม่เข้านะแปลกๆลากหมอไปเลยครับลากหมอไปเลย
อ้าว
ปรสิตว่ะ
ลากหมอมาด้วยครับลากหมอมาด้วย
เก้า
ตีไม่เข้าเลยปับปับปับเกียนแทนไหมเกียนแทนไม่ต้องตีเกียนแทน
ดีเนี่ยผมนั่งแบบว่าเย้ยมันเลยอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะดิ
<laughs>
เล่นกันไปครับเล่นกันไป
สหายจะหมดว่ะแม่งมันรอแดกไก่กันเต็มเลย
เปิดมา ไม่ต้องไม่ต้องเอามันตายนะ
ได้ครับได้เฮ้ยเขาว่ากลัวว่ะก็ใส่เลยป่ะถ้าเขาว่ากลัวเขาว่ากลัวว่ะเขาว่ากลัวว่ะเอาก็ได้ปะเอาดิอะเอาก็ได้ปะเขา
โอ้ย
กลัวเฉย
ว่ากลัวเขาว่ากลัว
มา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 
กลัวเฉย
เขาว่ากลัวเขาว่ากลัวมาดิ
อ่า
บึ๊บรวมเลยครับรวมเลยครับ
รวม
ใช่รวมเลย
อ้าวรวมไปละ
ไปยืนในวงก็ได้นะเดี๋ยวก็ไปหวดในวงก็ได้ มันหมดเวลาแล้วอะ เหลือนาทีเดียว
ใช่นาที
เอาเนี่ยคาวงก็ได้
จบปั้นนี่หนึ่งนาทีจบปั้นดิ
คาวงดีกว่า
มามามาข่าววงพี่ รวมรวม
เรากลัวเรากลัวกลัวเฉย
อืม
<laughs> ดีเจโคตรเอาเรื่องลูซิเฟอร์โคตรตึง
<laughs>
ลูซิเฟอร์โคตรตึง
โอเคคร
หลายรอบเลยัวันนี้
บ
ลูซิเฟอร์